ช่วงฮาสเตชั่นตอนสาวสาวสาว
เรียกลูกค้าด้วยนะ เรียบ
ไหวไหมไอ้ปุ้น
เออ
เออ เอ็งนี่มันขยันทำงานจริงๆเลยเนี่ยฮะ
พี่
ไม่ลดลาวาศอกขับรถเก่งจริงๆ
พี่พี่ กลางคืนพี่นอนบ้างวะเนี่ย
ควงกะเลย
อ๋อควงกระสือ
ควงกระบองไฟอยู่เกาะเสม็ด
เฮ้ย
รับจ็อบ
เออมีหน้าล่ะสะเก็ดไฟมันโดนหน้าใช่ไหมหน้าพี่อะ
เดี๋ยวหน้ามึงอะโดนกู
หยอกหยอก
เออเฮ้ย
อย่ายิ้มเห็นฟันนะน้อง
ทำไม
เพราะพี่เนี่ยจ้องฟันน้องอยู่
จ้องจะดูฟันน้องอยู่
เอออย่ายิ้มให้พี่น้อง
เออ
ขายอะไรครับเนี่ย
เอานี่ไงนี่ไงทางง่วงๆแบบนี้นะ
อืม
เอาไปเลยกระป๋องหนึ่งรับรองสดชื่น
เป็นไงหอมเปล่า
โอ้ยกาแฟเขาหอมเข้มเต็มช็อตทุกวันอยู่แล้วค่ะ
นี่
พี่หมายถึงน้องอ่ะหอมได้เปล่า
อย่าลามปามน้องเขาขอร้อง นะน้องเขามาขายกาแฟ
พี่นี่นะทำตัวเป็นหมาหวงมะม่วงไปได้
เฮ้ย
มีด้วยเหรอวะหมาหุมมะม่วงอ่ะ
ไม่ได้หมาห่วงก้าง
แต่หมาบ้านกูชอบกินมะม่วง
ชอบกินน้ำม่วง
นั่งรถเล่นไหมนะ
ไม่ไปค่ะ
เอาเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
นั่งรถเล่นรับรองเสียวท้องน้อยตลอดเส้นทาง <laughs> สนใจนั่งรถ
เฮ้ยเฮ้ยพี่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  อย่ามือไวใจเร็วอย่างนี้ดิ
พี่ก็อยากอุดหนุน
นี่ดีกว่าน้องพี่เนี่ยซื้อเหมาทั้งหมดเลยดีกว่า
พี่ใจถึงจริงเลยนะเรานี่ชอบเหมา
นะ แต่หนูต้องมาเต้นโชว์พี่หน่อยสักนิดนึงเดี๋ยวพี่เนี่ยจะขายรถทัวร์เนี่ยซื้อทั้งหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
รถรถทัวร์ของมึงเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
เอาแล้วมึงขายทำไม
ใจกูถึงไง
อ่าเพื่อลูกค้าสักนิดนึงสักนิดนึง
เออ
นิดนึงน้องเดี๋ยวเพื่อน
เอาเปล่าเต้นโชว์หน่อยเออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มิวสิกมา อย่ามาโดนคันเกียร์พี่นะน้อง
เรียก โอ้โห นี่เราควงกะแค่สองวันนี่มึงนั่งขายมาสามเดือนแล้วเนี่ย ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ คุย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 กับกูป่ะ ทำหน้าตรงๆ
เออ
เออ ถ้าอย่างเงี้ยถึงจะมองกู สุดยอดเลย
เออ
เดี๋ยวผมออกผมออก
เออ
เร็ว ไปรถเที่ยวแรกก็ดีรู้เปล่าได้ไปถึงไวๆ ได้มีเวลาพักผ่อน
มันจะไปถึงเกาะสมุยกี่โมงวะ
นี่
อะไร
แล้วแต่งแบบนี้ไม่อายลูกเหรอ
<laughs> อายทำไมอยู่นอกบ้านไม่รู้หรอก
หรอ
เอ
อยู่นอกบ้านมันไม่รู้
อ ไม่รู้
แล้วอยู่ในบ้านล่ะรู้ไหม
อยู่ในบ้านมันก็ช่วยกูแต่งไงอี ว่ายังไงอะปราชิก เตรียมพร้อมเลยนะเธออะ
จะบ้าแล้วก็เตรียมในกระเป๋าใหญ่ขนาดนี้
แหมเอาไปอ่อยผู้ชายซอไอ้ทองเส้นเบลเลอร์เลยนะ
โอ้ยพวกเรือตังเกนี่โคตรอึดเลย
สาวหน่อยสาวหน่อย
มาเถยให้มันอ้อนแอนหน่อย
เรือตังเกอึดมากเลยฉันชอบเลยค่ะ
เออ เกาะเกาะเสม็ดที่เราจะไปเกาะเสม็ดเขาบอกไปเกาะเสม็ดเสร็จทุกราย
ข่าวนี้แหละ
เฮ้ยอะไรอะ
จะอ้วกว่ะอุ้ย
เฮ้ย อะไรพี่
น้องไปตุ๊ดที่อื่นขอร้องอ้าว
อะไรอะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยแล้วตุ๊ดไป ใส่หลังคาบ้านป้าคุณเหรอคะ
ก็กูไม่ชอบไง
ไม่ชอบก็เรื่องของพี่สิ
เออสะดีสะดิ้งเดี๋ยวก็ตบ
เฮ้ย อย่าทำงี้สิคะ
น้องน้องน้อง
อะไรคะ
อย่า
อย่าไงคะ
อย่าอะไรคะ
อย่ามาสะดีสะดิ้ง
ทำไมอะพี่
พี่ไม่ชอบเว้ย
อืม
เห็นมันรำคาญ
อืมพี่อะ
ยี่สิบปีที่ตัวเจ๊เป็นกระเทย ยังไม่เคยได้รู้จักกับความเสียว มีบ้างไหมใครก็ได้ขอครั้งเดียว อยู่คนเดียวแสนว้าเหวไอ้เจ๊อยากแต่
เล่นเหมือนลูกเลย
เรียนทางโน้นมาด้วยกันนะมึง
ไม่ใช่เหมือนเล่นกับลูกเลย นี่เมื่อคืนไปไหนมา
ออกไปเที่ยวจ้ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรตกใจอะไรต้ม พวกเดียวกันอีเวน
มึงจับกูไม่ได้เลยฮะ จะตบหน้าตาแตก
คุณแม่กูตกใจจริง
เขาลองแป้งลองแป้ง
ๆทำไมเอาหน้ามาใกล้หนูขนาดนี้คุณแม่
แม่ลองพื้นมาจ้ะ
เมื่อคืนบอกไปนอนกับตำรวจไม่ใช่เหรอ
เยี่ยมเลย
ยังไงฮะ
ตำรวจตะเวนเทาเฮาอ่ะ อุ้ยเงียบจังเลย
นี่เอางี้จะจีบผู้ชายมันต้องใช้เล่ห์กลนิดนึง
ยังไงอ่ะ
พี่ขา
ไปที่อื่นน้องพี่ไม่ชอบ
พี
พี่จะอ้วกว่ะเฮ้ย
่ ทำไมทำกับเจ๊ฉันอย่างนี้อ่ะเออ
รุนแรงอ่ะดุจังเลยอ่ะทำไมอ่ะ
รองเท้ากูนะเดี๋ยวกูนะจะเอาไปชุบน้ำแล้วเตะปากมึงเนี่ยให้มันแห้งเองเลย
อุ้ย โอ้
นะ
ทำไมนักเลงจังเลยครับทุนหัว
มึงเอาไหม มึงนั่งนิ่งๆเลย
ไป ไป
เฮ้ยโอ้โห
ยัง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 อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวกูเพิ่งมาขอกูเล่นอย่างนี้มั้ย
อยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
อยากเล่นอย่างนี้บ้างคุณแม่
จัดให้มาตูมเขา
มา
เอาอะไรอีตูม มึงไม่เข้ามาเลยอีตูม
เอออีตูมเข้ามาเร็วเนี่ยมึงนึกว่ามึงมาเที่ยวดอนหอยหลอด
เอาปูนขาวหยอดเดี๋ยวมันจะออกไปเอง
เฮ้ยกูว่าไปเรือดีกว่าวะ
ทำไมอะ
น่ากลัวเหลือเกินอ่ะ
มันไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าคุณแม่แล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะพี่
แล้วที่เธอเป็นตุ๊ดจริงๆหรือเปล่า
เป็นตุ๊ดสิดี
ถ้าเกิดเป็นตุ๊ดเนี่ยเขาเองก็ต้องกล้าแสดงออกนะ
อ้าวก็กล้าสิคะ
เต้นเป็นหรือเปล่า
จะให้เต้นโชว์ใช่ไหม
เต้นโชว์หน่อยดีกว่า
อ่าได
ของจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะเออ
้ ของจริงของจริง
อ่า music มา
ดูจงเกียรติจงชังหนูเหลือเกินนะเนี่ย ตูมลองซิไป
เต้นคู่เลยดีกว่า
เต้นคู่เลยเหรอ
คู่ใคร
มานี่น้องมานี่
ปาราชิกลุกมาเร็ว
เออปาราชิกมานี่
แม่ คุณแม่เราต้องเต้นแล้วว่า
มาเร็ว
จะดูท่าเขาใช่ไหม
เออ
จัดให้เขาปาราชิก
อ่ะคุณแม่ก่อนคุณแม่ไป
ชอบค่ะ ตี
มามาต้ม อ่ะไม่เอาแล้วครับ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
พวกแก
อะไร
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุเรศมากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
อะไรเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
พี่เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
ทนดูอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
อุ้ยพี่
เล่นกล้าม
เฮ้ยไม่นะเฮ้ยพี่เฮ้ยกำไรกูเลยนะเนี่ยเร็วๆ
ทำอะไรอะ อะไร อะไรอะ เฮ้ยพี่ทำอะไร ดนตรีมาดนตรี
เต้นเต้นสิเต้นโชว์สิ
เต้นเต้น เต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นเร็ว
เฮ้ยหันหลังหันหลังหันหลัง
อ้าวไม่เอาสิคะพี่ตั๊กเรามาไกลจนเลยจุดที่เรียกว่าอายแล้วนะคะ